อ่ะเราพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองกันเนี่ยนะครับก็อดไม่ได้ที่จะหาข้อสรุปมาให้เรื่องของสสกับสวครับคุณผู้ชมครับ เรื่องของสสกับสวว่าจะสละเงินเนี่ยนะครับมาให้กับทาง พี่น้องประชาชนหรือไม่นะฮะ รู้สึกว่าคุณกิติศักดิ์สวเนี่ย นี่คุณผู้ชมครับดูภาพนี้ฮะคือเมื่อเช้ามีข่าวว่าคุณพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภานะครับคุณผู้ชมครับเขาออกมาบอกนะฮะว่า อยากที่จะให้ทางด้านของสวเนี่ย หักเงินเดือนของตัวเองเนี่ยคนละ ห้าหมื่น บาท เอาแบบหักอัตโนมัติเลยนะหักจากสภาเลยนะ แล้วก็เอาเงิน ห้าหมื่น บาทเนี่ยมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนสวมีทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนถูกไหมครับคุณผู้ชมครับสองร้อยห้าสิบคูณ ห้าหมื่น บาทนะฮะ ก็จะตกเป็นเงิน สิบสองล้านห้าแสนบาทต่อเดือน ตกเป็นเงิน สิบสองล้านห้าแสนบาทต่อเดือนเพื่อมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับนี่เป็นไอเดียของคุณพรเพชรวิชิตชลชัยนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงนะคือเอาละประชาชนเคยเรียกร้องไปบอกว่าสวคุณต้องสละเงินเดือนบ้างนะคุณมีเป็นแสนเนี่ยนะครับแสนสองเนี่ยนะครับสำหรับเงินเดือนสว เสียงแตกบางคนอยากให้บางคนไม่อยากให้ คุณพรเพชรก็เลยอยากสร้างมาตรฐานบอกว่าเอ้ยงั้นหักเงินเดือนเลยเดือนละ ห้าหมื่น ผมคูณมาให้ละจะได้ สิบสองล้านห้าแสนบาท ล่าสุดมีความคืบหน้านะครับมาจากนายณัฐผาสุขเลขาธิการวุฒิสภา บอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้บังคับนะเออที่จะให้สวมากรอกแบบฟอร์มโดยจะให้สวกรอกแบบฟอร์มยินยอมในการบริจาคเงินว่าจะใช้วิธีการใดเช่นการหักเงินเดือนการโอนเงินโดยตรงหรือวิธีใดๆจะให้ประธานกรรมาธิการสามัญชุดต่างๆของวุฒิสภารับหน้าที่ไปทำความเข้าใจในกรรมาธิการของตนเองยืนยันว่าไม่ใช่การหักเงินเดือนให้เป็นไปด้วยความสมัครใจเพราะไม่ใช่ครั้งแรกที่ขอความร่วมมือในลักษณะนี้ที่ผ่านมาเคยขอความร่วมมือในการช่วยเหลือบริจาคมาแล้ว แต่ละครั้งสวก็เคยให้ความร่วมมือล่าสุดเคยขอสวบริจาคเงินคนละตั้ง สี่พัน นะครับ ไปช่วยเหลือในเหตุการณ์กราดยิงที่จังหวัดนครราชสีมา เป็นไงฮะคุณผู้ชมครับ ได้ยินได้ฟังกลุ่มสวเขาชี้แจงแล้วเนี่ย เอาข้อแรกก่อนสังคมเรียกร้องไปยังสวสองร้อยห้าสิบคนอยากที่จะให้สละเงินเดือนเนี่ยในช่วงนี้เนี่ย ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก่อนเพราะสวเงินเดือนสูง ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีงานมีการอะไรทำเพราะสภาก็ปิดอยู่ ประกอบกับสวหลายคนก็รวยเป็นสิบล้าน ร้อยล้านหรือว่าพันล้าน นะฮะ ปรากฏว่าก็มีสวบางคนโอเค ผมว่านะมันแล้วแต่คนนะ ดูทรงสวไม่ค่อยสามัคคีกันสักเท่าไหร่เรื่องเงินเนี่ยนะครับแล้วแต่คนผมว่าสวคนไหนอยากทำทำเลยครับไม่ต้องรอเป็นมติไม่ต้องรอยิ่งรอยิ่งช้าครับผมเห็นสวบางคนไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับมาให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าพร้อมเลยยินดีเลยพี่โอนเลย พี่โอนเลยพี่ไม่ต้องรอยิ่งพี่รอเนี่ยนะครับยิ่งท่านรอเนี่ยคนก็ได้เงินช้านะครับถ้าพี่เอ่อ เอาง่ายๆเนี่ยนะผมเสนอเลยนะเอาง่ายๆนะพี่โอนไปให้พี่บินน่ะบินบรรลือฤทธิ์อ่ะ นะแล้วแต่คนเลยโอนไปแสนนึงอ่ะ แสนสอง นะโอนไปแสนสองแล้วให้พี่บินเอาไปแจกเลย แล้วพี่ก็ ถ่ายสลิปมานะ แจ้งนักข่าวหรือว่าส่งมาให้ผมก็ได้ที่เพจ EasyYukhon เดี๋ยวผมแจ้งพี่น้องประชาชนให้ว่าสวคนไหนเนี่ยช่วยละสวคนไหนช่วยละช่วยแบบเห็นตรงปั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 งเลยเนี่ยนะครับบินบรรลือฤทธิ์ บินบรรลือฤทธิ์ถ้าอยากช่วยประชาชนให้ได้เงินนะแต่ถ้าท่านอยากช่วยหมอช่วยแพทย์ก็เลือกบริจาคตามโรงพยาบาลต่างๆได้เลย ถูกไหมครับ มันง่ายนิดเดียวเองอะ คือไม่ต้องรอก็มันสรุปมาประชงประชุมมาหรอกใครที่ไม่ให้เนี่ยใครที่เขาอาจจะมีรายได้ไม่พอใช้นะครับเงินแสนสองต่อเดือนไม่พอใช้เนี่ยนะครับก็แล้วแต่เขาเราไปบีบคอใครไม่ได้ถูกไหมครับมันไม่มีกฎหมายมาตราไหนหรอกสั่งให้คนนั้นคนนี้ต้องสละเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้มันก็ขึ้นอยู่ที่จิตสำนึกของแต่ละคนถูกไหมฮะคุณผู้ชมว่าไงนะสวคนไหนที่บอกว่าอยากจะให้เนี่ยโอนให้พี่บินเลยถ้าอยากช่วยชาวบ้านนะ โอนให้พี่บินเลยเดี๋ยวพี่บินเขาแจกเองสวไม่ต้องไปอายุเยอะแล้วเป็นกลุ่มเสี่ยงถูกไหมฮะเดี๋ยวติดโควิดมามันจะยุ่งเนี่ยส่งให้พี่บินพี่บินก็เดินแจก เห็นไหมฮะนี่พี่บินแจกสิบล้านแล้วเนี่ย นะบ้านละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยแป๊บเดียวมันก็หมด นะครับเพราะนั้นเนี่ยสวคนไหนที่คิดอยากจะให้เพราะรวยอยู่แล้วโอนให้บินบรรลือฤทธิ์เลยหรือถ้าอยากช่วยโรงพยาบาลก็โอนให้โรงพยาบาล แค่นี้เองเห็นไหมฮะนี่จะมาเถียงกันทำไมนะครับนี่จะต้องมารอประชุมกันจะหักคนละห้าหมื่นห้าหมื่นโอ้ยเสียเวลาใครอยากทำทำเลยครับมันรอได้ที่ไหนวิกฤตครั้งนี้ คนมันต้องกินต้องใช้ทุกวันอุปกรณ์ทางการแพทย์ต้องมีต้องใช้ทุกวัน ถูกไหมครับ นี่ดูสิเป็นถึงสวยิ่งมานั่งเถียงกันอยู่เนี่ยไม่อายเด็กก็เลยครับนี่ผมพูดจริงๆนะท่านไม่อายชาวบ้านเหรอ ไม่อายอาชีพอื่นเหรอไม่อายดารานักแสดงคนที่เขามีจิตใจกุศลเนี่ยเขารีบบริจาคเลยเห็นไหมปุ๊บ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  แต่ดูท่านเป็นถึงสมาชิกวุฒิสภาเป็นกลุ่มชั้นสูงเป็นกลุ่มสภาสูงของประเทศไทยอ่ะท่านยังเถียงกันอยู่อ่ะ ผมไม่ได้ตำหนิท่านนะแต่ผมแค่พยายามบอกว่าท่านยังเถียงกันอยู่เลยอ่ะ ในขณะที่หลายๆคนเขาทำกันหมดแล้วบินจนบริจาคจะหมดตังค์แล้วเนี่ย บริจาคจนตังค์ที่เขาจ้างทำงานมันจะหมดอยู่แล้วแต่ท่านยังเถียงกันอยู่อ่ะ ทำไมครับโลกนี้เนี่ยสภามันจะไม่เถียงกันสักเรื่องไม่ได้เหรอ มันจำเป็นต้องเปิดสภาหารือทุกเรื่องเลยเหรอ นะ มันจำเป็นต้องเปิดสภาต้องหารือคนนั้นให้คนนี้ไม่ให้เออแล้วถ้าให้จะให้กี่บาทดีวะแล้วถ้าให้จะต้องกรอกแบบฟอร์มไหมกรอกอะไร ทำงานเป็นเต่ามากนะครับคือกรอกอะไรอีกมันจำเป็นต้องกรอกอะไรมันเป็นเรื่องจิตสำนึก จำเป็นต้องประชุมหารืออะไร คนอื่นเขาช่วยจนจะไปไหนต่อไหนแล้วดูคุณบุ๋มปนัดดาบริจาคของเนี่ยสองร้อยโรงพยาบาลแล้วแต่สวกำลังเถียงกันอยู่เลยว่าจะบริจาคกันหรือไม่บริจาคแล้วจะบริจาคกันกี่บาทแล้วจะต้องกรอกไหมแล้วจะกรอกยังไงแล้วจะอะไรอู้วุ่นวาย อายไหมอายคนทั้งประเทศไหม ท่านยังเถียงกันอยู่อะนะ เออนะครับ อ่านแล้วก็เหนื่อยเหงื่อก็ออกอีก คือผมไม่ได้ไป ด่าทอต่อว่าในเชิงเหยียดหยามดูหมิ่นนะครับแต่ผมถามท่านว่าท่านอายคนทั้งประเทศไหมในขณะที่ท่านกำลังเถียงกันอยู่เนี่ย ว่าจะบริจาคไม่บริจาคจะประชุมจะกรอกไม่กรอกคนอื่นเขาทำไปไหนต่อไหนแล้ว แล้วท่านไปถึงสวนะครับ เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะเพราะขั้นตอนการเลือกของคอสอชมาก็บอกว่าต้องเลือกคนที่ดีที่สุดเก่งที่สุดในแต่ละสาขาอาชีพมีคุณวุฒิมีวัยวุฒิ ด้วยสเปคของท่านเนี่ยที่เขาเขียนนะไม่รู้ว่าท่านเป็นจริงหรือเปล่า ท่านเป็นคนเก่ง คนดีคนมีประสบการณ์ที่สุดของประเทศเนี่ย เป็นคนเก่งคนดีคนมีประสบการณ์ที่สุดของประเทศเนี่ยเขาถึงเลือกให้ไปเป็นสว แต่ผมดูจากสิ่งที่ท่านทำในเรื่องของวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยผมแค่งงว่าทำไมช้าทำไมเอะอะก็ต้องประชุมเอะอะก็ต้องกรอกเอะอะก็ต้องอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมด นะฮะ อืม นี่คุณผู้ชมบางคนยังบอกเลยนะครับว่าให้เขาเก็บไว้ใช้เถอะพี่ นะ เออนะฮะกับไอ้เรื่องแค่นี้กับไอ้เรื่องบริจาคเงินยังเถียงกันเลยอะ จะเถียงกันทำไมครับใครมีก็บริจาคไปสินี่ผมแนะนำไม่เลยเนี่ยพี่บินเนี่ย นะครับ อ่ะจากสวมาส